Daily New TV ร่วมกับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน เสนอรายการ ฝีมือพารวย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝีมือพารวยนะครับผมรายการที่ช่วยส่งเสริม พัฒนาฝีมือแรงงานไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการสนับสนุนจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานครับผมเอาละครับ เราจะพบกันทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ทางช่อง Daily New TV เอาละครับและวันนี้นะครับ มีอะไรให้คุณผู้ชมได้มีแรงบันดาลใจ สนุกสนานตื่นเต้นได้สาระประโยชน์กันบ้าง ไปติดตามชมกันครับ
รายการฝีมือพารวยกับช่วงที่ 1 ช่วงเพชรน้ำหนึ่ง เรื่องราวของคนที่เคยผ่านการอบรมจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ในสาขาวิชาชีพต่างๆ ด้วยการเป็นเจ้าของกิจการ มีรายได้ สร้างฐานะ และยกระดับคุณภาพชีวิต หรือคนสู้ชีวิตที่ฝ่าฟันอุปสรรคและพัฒนาตัวเอง จนประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีได้ในวันนี้
พร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีด
ส่วนช่วงที่
เริ่ม
2 กับเกมการแข่งขันที่สนุกสนานและลุ้นไปกับยอดฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆเพื่อชิงเงินรางวัล
ไหวครับ ระวังเหงื่อนะครับ ถ้าดูดมานี่ ผมครับไหวครับ1 นาทีกว่าแล้วนะครับด่วนด่วนด่วนเลย เอ้านั่นไม่ใช่ดิรอสอง เบียร์ฮอก็ไฟจะติดนะครับ ตอนนี้นะครับหลอดที่1เอาสายไฟดวงที่3มาเสียบนะครับ ดีมากเอา ดู
ปิดท้ายด้วยข่าวสารจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
เราได้รับนโยบายจากรัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะจากท่านรัฐมนตรีประเดิมชัยสมทรัพย์ให้เร่ง ฝึก แรงงานเราให้มี
ผู้ชมครับในช่วงเพชรน้ำหนึ่งในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจนประสบความสำเร็จมีอาชีพการงานที่มั่นคงมีรายได้เลี้ยงครอบครัวกับเจ้าของธุรกิจร้านเข้มนิมิตการไฟฟ้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับกับแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพของคุณสุเทพโพธิกุลครับ
ช่วง เพชรน้ำหนึ่ง
ก็แนะนำนะว่าเราโตได้เพราะที่นี่ เราโตได้เพราะที่นี่ แต่ ความใฝ่ของคนมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ย พ่อแม่หาที่นอนหมอนมุ้งมาให้รถมอเตอร์ไซค์มาให้ มาอยู่นะครับแต่เขาก็กลับไปพร้อมกับขนส่ง ระหว่างต่างกันกับเราเราไม่มีใครชี้นำแต่เราก็มายืนจุดนี้เราได้ เรียนประถมนะครับ เรียนประถมถึงปีที่ 4 เดินไปเรียน 6 กิโลเมตร เราเรียนติด 1 ถึง 10 เลขตัวเดียวตลอด ครูก็ไปขอพ่อเพราะสร้างประถมแล้วสร้างมัธยมแล้ว ครูประจำชั้นก็ไปขอพ่อเรียน พ่อก็ขอว่าขอครูว่า ขอ ทำนาส่งน้องๆ เสร็จแล้วก็ไม่ได้เรียน ก็เดินร้องไห้ออกจากครูร้องไห้ออกหลังบ้านไปตอนวัย 20-25 ก็ได้เรียน ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ เสร็จนานี้จะขอรถซื้อรถขาข้าว ยายก็ถามแม่บอกว่าจะให้เขาหรือเปล่าละรถอะ ไม่ให้มันล็อก ก็ตอบว่าถ้าเกิด แกไม่ให้เขาแล้วเขาไม่อยู่ล่ะ ไม่อยู่แม่ก็พูดว่าเองจะไปไหนก็ไป เดินออกจากบ้านแม่ ไปที่บ้านตัวเองก็เสื้อตวงมีเสื้อตวงเกงตวง มัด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 สตังก็ไม่มีนะครับ ตั้งใจว่าจะให้ถึงในเมืองประเมืองก็ประมาณ20 กิโล ใจไปแต่ขาไปไม่ไหว <laughs> ตัดสินใจ ก็เลยไปหาเพื่อนคนที่ทำไดเนี่ยครับไปถึงก็ท้อครับอายุ25ออกจากบ้านอายุ25ไปพันไดนะโม พันไดสมัยก่อนนี่จะพันเนาะใช้แรงงานพันเนาะ ก็สู้อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนก็ให้เฝ้าหลานไฟไม่ชาร์จเราต้องไปปรับคัทเอาท์ ปรับคัทเอาท์ไฟชาร์จระหว่างที่ปรับ ไม่รู้เหนือรู้ใต้ครับไม่รู้วงจร พอเพื่อนกลับมาก็ถามวงจรเฮ้ยวงจรนี้ ทำไม่ได้วะวงจรเป็นยังไงวะ เพื่อนก็หลุดออกมาง่ายๆ เพื่อนก็หลุดออกมาง่ายๆเฮ้ย มึงจะไปยากอะไรวะ เขามาไงมึงก็ไปอย่างนั้น เราก็ค้านเพื่อนว่าผิดมาเขาผิดมากูต้องผิดไป จุดประกาย หนีต้องหนีเพื่อนแน่ เข้าไปเรียนที่มงคลสวิต ระบบไฟฟ้ารถยนต์ พันมอเตอร์บ้างอะไรบ้าง ด็อกเตอร์เปิดโรงงานพอดีขณะที่เรียนอยู่ เขามาดูเขาก็จองตัวเลย จองตัว ว่าจบแล้วไปทำกับเขานะ พอจบก็ไปทำ ที่ ไทยเจเนเรเตอร์ เขาเปิดโรงงาน ผลิตเครื่องปั่นไฟ เลิกงานแล้วไปต่อยกระดับฝีมือแรงงานตัวนี้ตัวจุดประกายไฟให้เรา เขาก็แนะวิธีการเช็คคัทเอาท์ตัวที่เราหนีไปเนี่ยจุดที่เราหนีเพื่อน แล้วไปเจอที่นี่ให้ความกระจ่างเราได้หมด ไม่ใช่ว่ามาไงไปอย่างนั้น หลัก คันเอาไฟชาร์จเราก็ได้แตกจากที่นั่นมาเลยระบบไฟวงจรไฟ ได้มาจากที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เสร็จแล้วก็ได้กลับมาช่วยเพื่อนนี่นะครับได้กลับมาแนะเพื่อนอีก ค่อยมาเปิดร้าน ที่เราจะค้าข้าวเนี่ย ก็มีเถ้าแก่ คนนั้นนะจุงเรามาอีกที เถ้าแก่เขามีโรงสี ผมก็ ค้าข้าวก็ส่งเขา เสร็จแล้วเขามาเปิดโรงแรมที่อุตรดิตถ์เนี่ยเจอที่ชัยนาท บ้านเกิดชัยนาท คนจีนเขามาทำโรงแรมเขาก็เอ็งทำอะไรตอนนี้ เอ็งทำได้เหรอที่โน่นเขาทำดีนะ เขารวยกัน <laughs> เขาก็เลยพามาดูร้าน ก็พอจบจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน พ่อเร่งให้เปิดร้าน พ่อเร่งให้เปิดร้านแล้วครับ ก็ได้มาดูตลาดก็อย่างที่บอกอะ คนจีนที่ว่าแนะนำให้มาเปิด ชี้นำมา เริ่มจากไดนาโมส่วนประกอบนี้ก็เกิดมาจากลูกค้าชี้นำ ลูกค้าชี้นำก็หมายถึงว่าเราทำไดนาโมอย่างเดียวเนี่ย เขามาทำ หม้อน้ำรั่วครับ หม้อน้ำรั่ว ทำยังไงแม่เขาก็เชียร์บอกน่าจะทำหม้อน้ำจะได้ทำทีเดียวเลยน่าจะทำหม้อน้ำด้วย ตรงกับความคิดเราก็ตั้งใจว่าอยากทำด้วยก็เริ่มหม้อน้ำหนึ่งอย่างหม้อน้ำหนึ่งอย่างก็ จุดที่เราประสบความสำเร็จก็คือ วิ่งเข้าหาโรงงานผู้ผลิต หม้อน้ำ จนปัจจุบันนี้นะครับ ทำโดยตรงกับเขา เราก็หาช่าง หาช่างทำหม้อน้ำ ขยายประสบความสำเร็จแล้ว ได้ก็ประสบความสำเร็จหม้อน้ำก็ประสบความสำเร็จ ลูกค้าก็มาถามเนี่ยมาจอดถามในหลายครั้งเข้า ปรึกษากับครอบครัวตอนนี้มีครอบครัวแล้วนะครับ ทำเถอะ ทำเถอะแล้วเราก็ส่ง ร้านเคาะพ่นสีให้เขาใส่ให้ก่อนเรามีกระจก พอลูกค้ามาถามมาจอดถามอยู่บ่อยๆ เริ่มทำก็เข้าโรงงานผลิตอีกครับ ปรึกษาเขา ขอทำกระจก จะให้เราทำไหม บอกโอเคเลยหนุน ทำก็ประสบความสำเร็จอีกครับกระจกรถยนต์ รอบคันแล้วก็ติดตั้งมุมหน้าด้วยพอกระจกสำเร็จ แอร์มาทำไมไม่ทำแอร์ด้วย นะครับ โชคดีมากเรื่องแอร์นี่เราโชคดีมาก น้องสาวอยู่ ขายน้ำยาแอร์ของดูปองอันดับหนึ่งเลย บริษัทดูปองน้ำยาแอร์น้องสาว น้องเขย ทำแอร์ใหญ่ ก็ประสบความสำเร็จหมด ซึ่งที่เขาทำมาไม่เคยใครเข้าถึง ในอุตรดิตถ์ เขายังว่าขึ้นป้ายระวังตำรวจจับเขาหาว่าบริษัทเจ๊งแล้ว ถึงขนาดนั้นนะครับเราก็ภูมิใจเขาก้าวไปไม่ถึง เขาก้าวไปไม่ถึงแต่เราก้าวถึงทำทีหลังเราก้าวถึง น้องเขยก็มา train เรื่องอุณหภูมิจุดบกพร่องจุดไหนเป็นจุดบอด train ประสบความสำเร็จอีก ติดกระจกไม่มีฟิล์ม ควรทำไหมครับ แอะฟิล์ม พอเวลาเขาติดกระจกแตกมาเขาต้องอยากติดให้เหมือนกัน ทำอีกบริษัทต่างๆก็เข้ามาติดต่อฟิล์มก็ทำประสบความสำเร็จอีก อันดับแรกเลย จุดที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้น ได้คำแนะนำที่ดี จากผู้ใหญ่ ก่อนจะมาเปิดร้าน เราไปไหว้คนจีนแก่ๆคนหนึ่ง ในหมู่บ้านคนจีนแก่ๆแกบอกเองจะไปทำอะไร เองจะไปเนี่ยเองจะไปทำอะไร บอกจะไปทำเกี่ยวกับรถ เพราะสมัยก่อนมีแต่เรือครับเขาเดินเรือ เขาบอกว่าชีวิตเขาอะเดี๋ยวของเขาจะหมดละ เรือก็จะหมดยุคละ ต่อไปรถจะดีนะ เองทำอะไรก็แล้วแต่เองอย่ากบฏต่ออาชีพตัวเอง ซื่อสัตย์มีคุณธรรมให้ตัวนี้ยาวครับจะโตไม่ได้โตไม่มียุบครับไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วย ไม่มียุบซื่อสัตย์และมีคุณธรรม อยากได้รอยยิ้ม รับเด็กฝึกงาน มีอาชีพกัน มีเป็นเฒ่าแก่กันหลายคนนะครับ จุดภูมิใจ อย่าลืมนะครับฝีมือจะทำให้คนรวยนะครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณสุเทพโพธิกุลกับแรงบันดาลใจดีๆให้พวกเราสู้และอดทนอย่าท้อวิ่งตามฝันทุกคนทำได้ครับผมเอาละครับในช่วงหน้ามาลุ้นระทึกนะครับว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นกับเกมการแข่งขันวันนี้ครับเป็นการต่อสู้กันของยอดฝีมือ3คนจะมาขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาครับ
ฝีมือพารวย